จักหน้าที่แล้วเสือนี่ เปิดไว้อยู่บ่ เดี๋ยวก็จะเตรียมใส่บาตรแล้ว
ครับผม ตอนนี้ก็มีชาวบ้านนะจำนวนมากนะครับผมที่มาทำบุญในวันนี้นะครับ จะนั่งนะ
มีเยอะแยะเลยนะคะ มาทำบุญนะคะ
ฮะ ละครอบเหรอ อ๋อ
สวัสดีนะคะ ทั้งห้าท่านนะคะ มารอใส่บาตรด้วยกันนะคะ สมศรีเลือดทหาร สวัสดี ยามเช้าค่ะแม่ดากดให้แล้วค่ะ ตอนนี้ติดดูโฆษณา ให้แม่ดาอยู่จ้าขอบคุณมากนะคะ สาธุสาธุนะคะ มาสาธุทำบุญด้วยกันนะคะ สวัสดีจ้าแม่ดาสวัสดีเช่นกันนะคะ น้องเดนยามบังลูก สาธุสาธุนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดานะคะ สมศรี
เอานี่เดี๋ยวขาดเลยนี่เลยเขาไม่เห็นแต่ตอนนั้น
สมศรีอย่างเนาะ สวัสดีค่ะแม่ดา สวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะแม่ดา ต้นเบลมาทำบุญด้วยกันนะคะน้องต้นเบล ตอนนี้พระกำลังสวดอยู่นะคะ พระท่านก็กำลังสวดอยู่นะคะ เดี๋ยวก็คง ก็มี เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ มี ชาวบ้านหลั่งไหลมาทำบุญกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ก็จะอยู่ หลายๆที่นะคะพระพระท่านก็จะเดินรอบๆรอบๆวนไปนะคะเรื่อยๆนะคะแต่ว่าพระท่านยังไม่ได้ออกมาค่ะ
เออยามวันจะเกิดไม่ได้มองเลย
ไปเยอะๆนะคะเพราะว่าคนเยอะมากนะคะมาทำบุญที่วัดบ้านกุกด้วยนะคะ ส่วนพระท่านก็จะนั่งอยู่ข้างในนะคะ แต่ข้างในนั้นมันเต็มแล้วนะคะ ข้างในนั้นมันเต็มนะคะก็เลย ต้องออกมารอบนอกนะคะ
อืม สี่นาทีเองนะคะ ค่ะคุณเต่าทองนะคะ คุณเต่าทองก็มานะคะ
ก็มาทำบุญด้วยกัน
ทำบุญด้วยกันนะคะ เหล่ายูทูบเบอร์เห็นไหมคะนี่ค่ะ
แม่ดาก็ห่อข้าวมาจาก
หนูนานะคะ หนูนาสลีน่าก็มานะคะ โอ้ สวยงามมากเลยนะคะน้องเชอรี่นะคะ ดีจ้าค่ะ
ค่ะคุณ
ดูบรรยากาศนะคะ ทางวัดนะคะ สวยงามมากเลย คนเยอะเลยนะคะ มาทำบุญวันนี้ เห็นเยอะแยะเลยนะคะ
นี่
บรรยากาศภายในวัดนะคะ ตอนนี้ ตอนเช้าๆอยู่นะคะ โอ้พี่คุณ คุณสวยก็มาทำบุญนะคะ วันนี้โอ้คุณ หนูนาสลีน่านะคะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ โอ้ ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ คนสวยมาทำบุญนะคะ
เดี๋ยวแม่ถินกล้องหนูวางก็ได้
<laughs>
กล้องคอหัก
ก้งก็คอหักโอ้แม่มาต่อยก็สวยเหมือนกันนะคะ มาทำบุญวันนี้นะคะอ๋อ
หมูย่างของพี่จะออกอีกท่อนหนึ่งนะ
ทำบุญนะคะ สวยงามมากเลย
หมุนก็หมุนอยู่นี่
ค่ะ
จะออกอีกท่อนหนึ่งมันไม่ออก
มาทำบุญเขาแต่งตัวสวยงามมากเลยนะคะอ๋อคุณกาหลงคุณสมศักดิ์ค่ะพี่มะลิค่ะพี่น้ำตาลสวัสดีค่ะ
มาค่ะย่าเอาออก
โทษทีข้าวทิพย์มองไม่เห็นนะคะ
ออกหนูนามันต้องออกอีก
จ้องเกือบอยู่โอ้ <laughs> คุณน้อยอย่ามาลักเกือบเขาเด้อ
คนเขาทำเป็นเนาะ เรา หมุนเลย
<laughs> คุณสุวรรณพรนะคะสุพิยาสวัสดีจ้าค่ะ
นี่ หนูต้องไปซื้อใหม่
โอ้ย ระวังเด้อ ระวังเกือบให้ดีเด้อคนรักเกือบค่อยมาแล้วเด้อ <laughs> เขาบอกว่าจะลักเกือบใส่กระสอบปุ๋ย
อ๋อจะเจ้ามาหรือยังคะ
<laughs> โอ้ยอย่ามาลักเกือบเขาเด้อ
ไม่ถอด
เกือบเขาเยอะแยะจะมาลักเกือบเขาไม่ได้เด้อ ค่ะคุณสุวรรณพรนะคะคุณสุพิชยาค่ะสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเขาไปลากเอาเกลืองาม
คนรักเกือบค่อยมาเด้อระวังดีๆ โอ้ยทำบุญนะคะตอนนี้ก็เยอะมากเลยนะคะ คุณหนูนาสลีนาแล้วก็ย่าหนิงนะคะมาทำบุญด้วยกันโอ้ยวันนี้มีมากหน้าหลายตานะคะ
ใจยาก ใจฝืด
เต็มหมดเลยนะคะคน
ย่าไปปลูกทุเรียนเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เรียน เอามันก็โตแล้ว โตมันใหญ่
ทำบุญนะคะบรรยากาศภายในวัดนะคะ
เอ้า
อ๋อตอนนี้นะคะ
ฝนตกไม่ได้ไป
นี่นะคะอ๋อไปดูด้านนี้ดีกว่า
ย่าหนิง กับเงาะนะคะ
ค่ะเดี๋ยวพระก็จะเดินมาทางนี้นะคะเป็นจุดแรกนะคะจะเดินมาทางนี้ก่อนนะคะ เยอะแยะมากเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเดินมาแล้วก็ใส่ใส่เป็น แล้วก็จะรอบๆมาบนนี้นะคะจะรอบๆมาบนนี้แล้วก็จะไป นี่ค่ะ เยอะมากเลยนะคะวันนี้ คงจะ นานนะคะกว่าจะเสร็จนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ